ผัก กับ ไข่ดาวหนึ่ง อันนี้ก็สมาชิกมาแล้วครับ มาแล้วมาถึงแล้ว ทันเสน่ห์ ตุ้มปังเกมนะครับ มาถึงสถานที่เก็บตัวนะครับบรรยากาศเนี่ยนี่นะวอร์มนะวอร์มในร่มอ่ะยืดเส้นยืดสาย
เออใช่ใช่ ต้องยืดก่อนนั่งนาน
อันแหละอันแหละ
ยืดเส้นก่อนพร้อมจะวิ่งแล้ว
มาถึงที่นี่ก็18มีผ้าห่มนี่กระเป๋าอาเซลนาขาดไม่ได้ แล้วก็กระเป๋าเดินทางของซีแดง อันนี้ก็สมาชิกมาแล้วครับ สมาชิกเขามีเพจดังอยู่ครับ ดาราดังมาว่ะ สมาชิกอีกท่านหนึ่งครับมาแล้วมาถึงแล้ว ทันเสน่ห์ บรรยากาศสบายสบายชิวๆเหมือนอยู่วัด โอ้ยชีวิตเนาะชีวิตลืมอะไรไม่ลืมมาเป็น10 วันนะฮะลืมกฟน ไปถามพนักงานเซเว่นแม่งก็เขิน
ผมไม่เห็นเลยแกว่าโอ้ แกมาแล้วแกว่าจะรอไปกินลำไยอะป่ะ ไอ้เม็ดลำไยยูอ่ะยูโรป้ามันถ้วยใหญ่กว่ายุโรปอ่ะ ไม่ใช่มันหลีมันถ้วยนะ
นั่นเอง เอาละ
เราก็เชียร์ถึงแม้ทีมเรามันยังไม่ไปถึงไหนเราก็ต้องเชียร์มันครับ
มาถึงเริ่มโม
กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้เขาผ่านมรสุม
มุก5 บาท10 บาท เออ
ยังไม่ครบทีมนะ ยังไม่ครบ ไม่ใช่มุก
ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตำบักหุ่ง
คุณมาทำไม
ดาราดังมาว่ะ
เขาอยู่กันสนุกสนุกคุณมาทำไม
เตรียมตัวออกไปวิ่งกันนะครับเช้านี้เพิ่งตื่นมา ใส่รองเท้าวิ่งใหม่มา
ไม่เรียกอ่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง
แกตื่นตั้งแต่ตี 5พร้อมผมเลย
7 โมงกำลังจะออกไปวิ่ง
แล้วแกก็ไปวิ่ง6 โมงเช้า
ออกวิ่งแล้วครับ อ๋อมาวิ่ง วิ่งผ่านได้5อันนี้กำลังจะวิ่งผ่านเข้า ตึกมฤตยู ตึกชิเท นี่ครับ มฤตยู เดี๋ยวเรามาถึงตึกด้านหลัง ตอนนี้ก็ มาถึงอาคารอเนกประสงค์ โรงพยาบาล เศร้าใจ อันนี้ก็ โหหัวใจเต้นแรงเลยว่า ไปต่อไป ผมไม่รู้ ก็ถึงช่วงอิริยาบถผ่อนคลายครับ เปลี่ยนเป็นเดินสลับวิ่งถึงมอกวิ่งวิ่งมาอยู่ดีก็เป็นตากล้องใช้ iPhone 11 ก็ไม่สู้ GoPro ในระหว่างที่วิ่งไปก็จะเจอสาวๆเดินข้างทาง ฟิตไม่ฟิตฟิตไม่ฟิต ดูลีลาของท่านดรวิรัต เป็นไง ดูฟิตปะ แล้วครับข้าวเช้าข้าวเช้า จะซ้อมเสร็จเราก็จะไปกินข้าวเช้า ผัดผัก กับไข่
ไข่ยำนี่นะ
นี่อันนี้ดีกว่ามันจะแซ่บไปมันจะแซ่บไป
ไข่ดาว
ไข่ดาวหนึ่งจับ แค่นี้ครับ
50
อาหารมื้อเช้า